คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของแม่ปุ้ย TPN กันหน่อยครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะได้มีการออกมาไลฟ์สดครับคุณผู้ชมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีดราม่าเกิดขึ้นอย่างมากมายหลายเรื่องนะฮะคุณผู้ชมแม่ปุ้ยเองเนี่ยก็มีการเคลียร์ดราม่ามาโดยตลอดครับโดยเฉพาะเรื่องของการเชียร์นางงามนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเวทีไหนเนี่ยแม่ปุ้ยบอกเลยนะครับว่าให้เชียร์แบบสนุกดูนางงามแบบสนุกนะอะไรที่มันจะดราม่าเนี่ยก็อย่าไปพูดนั่นเองเพราะว่าถ้าใครจำได้เนี่ยแม่ปุ้ยเองเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะครับคุณผู้ชมในรายการของพี่บอยนั่นเองครับซึ่งแม่ปุ้ยเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยที่จะมีปัญหากับใครเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นแฟนนางงามที่มีการด่ากันไปด่ากันมานะครับสุดท้ายเนี่ยคนรับจบเนี่ยก็คือเจ้าของเวทีก็คือแม่ปุ้ยนั่นเองเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแม่ปุ้ยบอกเลยว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยนะครับคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยก็อยากให้แฟนนางงามฝั่งของแม่ปุ้ยเองนะครับคุณผู้ชมเชียร์นางงามแบบสนุกอะไรที่มันจะดราม่าเนี่ยก็ไม่ต้องพูดออกมาเนี่ยส่วนวีนาเนี่ยแม่ปุ้ยเองก็มีการพูดออกจากปากเลยว่าเชียร์เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมหลังจากนี้เนี่ยก็คิดว่าเนี่ยจะได้เห็นภาพดีๆจากแฟนนางงามของทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่ง TPN ก็ดีฝั่งบอสณวัฒน์ก็ดีนะฮะมาจับมือแล้วก็ร่วมเชียร์สายสะพายไทยแลนด์เนี่ยไปพร้อมกันนั่นเองเดี๋ยวเราเนี่ยเราไปฟังเสียงแม่ปุ้ยกันหน่อยครับ
แล้วมันก็มีคนประสาทมันชื่ออะไรนะเอ็นอะไร มันชื่อเอ็น อะไรมัสรู้ฉันก็ยังไม่เคยอ่านชื่อหรอกแต่ก็ปัญญาอ่อนว่า
ใครวะพี่ปุ้ย
มัน
ในบอร์ดนี้เหรอ
ก็จะกัดทุกคนที่เป็น นางงาม
อืม What
กัดหมด
อืม
ก็ไปว่าเขานู่นนี่นั่นอ่ะคือคนพวกนี้มันก็ไม่มีความสุขกับชีวิตอ่ะ เนาะแม่ว่านะ เชื่อแม่ปุ้ยเถอะพวกเราเริ่มต้นที่พวกเรานี่ก็พูดจนปากจะแหกหมดแล้วว่า
ครับ
ดูด้วยความสุขอย่าไปว่าใครอย่าไปอะไร อย่าไป toxic อะ
อืม
ประเด็นอะไรที่มันไม่ควรก็อย่าไปพูดแล้วแม่ก็ไม่สบายใจเลยเวลาเห็นพวกเราไม่ว่าจะด่า แอนนาด่าแอนโทด่าใครต่อใครอะ
อืม
คือไปด่ากันนู้ยออกสื่อหยาบคายอะอย่าไปด่ากันเลยทุกคนมันเข้ามา
ครับ
เขาก็สู้ของเขา
จริงคือในส่วนตัวคือ
แต่พูดจากใจนะ
ครับ
ในฐานะที่เขาเคยเกี่ยวพันมาก่อนเนาะก่อนที่จะ เปลี่ยนมือ ใจแม่ก็เชียร์วีนา เพราะอะไรรู้ไหม คุณอย่าไปว่าเขาเลยว่าเขาจะมากี่ปีกี่ชาติอ่ะ
อืม
คนจะมา บอกให้นะ ผ่านไปแต่ละปี สิ่งที่มันได้กลับมาคืออะไร
อืม
ประสบการณ์ การเรียนรู้ผิดถูก ครั้งที่มันผ่านมาผิดอะไรจุดอ่อนคืออะไรจุดด้อยคืออะไร เขาจะเอามาปรับใช้เพื่อมาสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรอะแม่ระวังอะไร อ้าวฉันพูดอย่างนี้จะมาโดนอะไรก็โดนก็รู้สึกจะโรคจิตแต่ต้องรีบหาหมอเลยนะ คือฉันจะบอกว่าอย่าไปว่าเขาคือแม่บางทีแม่เห็นลูกน้องส่งมาไงแบบเปิดเข้าไปดูบ้าง
ครับ
ไม่ควร เขาทุกคนก็ไม่ว่าใครอ่ะเขาก็มีความฝันแล้วความฝันเขาก็เป็นสิ่งมีค่าเป็นสิ่งน่าเชิดชู เป็นสิ่งน่าชื่นชม
บอกพี่บอลลี่ห้ามแม่ที
ไม่เราพูดทำไมต้องห้ามแม่พูดจริง คือจะไปด่ากันทำไม พวกเรานี่แหละที่ดูกันอยู่กับแม่เนี่ยก็ขอร้อง อย่าไปด่าเขาไปจิกเรียกเขาไปอะไรอย่างเงี้ย ถูกปะเลยอยากจะบอกเตือนสติว่าอย่าไปว่าใครเชียร์ทุกคน ทุกคนเขาก็มีกำลังใจของเขา มีความฝันมีความท้าทายมีความมุ่งมั่นของเขาเชียร์ให้หมดแล้วมันจะดูแล้วมันสนุกถูกปะ แค่นั้นเองเนาะพี่บอลเนาะ